เป็นเจ้าของร้านที่เราไปกินวันนั้นค่ะ ก็ผิวคล้ำนะ ใช่ แลกไลน์แล้วค่ะ
ได้ทักไป
เอาจริงๆป้ามันเป็นข่าวจนกดดันไปหมดแล้วเนี่ย ฉันเพิ่งไปกินข้าวกับเขาครั้งแรกแล้วฉันก็เพิ่งเจอหน้าเขาวันนั้นเลย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแบบเป็นยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย หนูพี่ก็บอกว่าหนู match กับทุกคนน่ะ ที่สุดอยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่าเปรียบเทียบพี่เกดก็คือเหมือนแบบเป็นพระประธาน แต่พี่เกดก็ยังจะเป็นคนที่เราเคารพบูชาเสมอ แปลว่าคนนี้เขาจะต้องมีความใกล้เคียงพี่เกดนะ ผิวคล้ำนะ อะไรอย่างเงี้ย หน้าตาคล้ำไม้คล้าย คือเอาจริงๆภายนอกพี่ตั้มก็คือคล้ายอยู่ได้อยู่ จ้างด้วยนะคะ งานหน้ามีเรื่องให้สัมภาษณ์อยู่ค่ะ ก็ติดต่อใช่เป็นคือเขาเป็นเจ้าของร้านที่เราไปกินวันนั้นค่ะ ใช่ แล้วเราก็นัดกันไปกินข้าวแต่ถามว่าครูแบบก่อนนั้นคือเราคุยกันหรอ แล้วก็แบบไม่ใช่ คือเราเจอเขาวันนั้นอะวันแรกเหมือนกันค่ะ
คุยกันครั้งแรกที่วันนั้นด้วย
ใช่ค่ะ เจอกันครั้งแรกก็คือที่ร้านอาหารที่เป็นข่าวก็คือรูปนั้นอะครั้งแรกเลย
แต่ภาพนิ่งเราดูเรียบร้อยมากแบบว่า อืม
มันไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆค่ะ
เออ
เพราะว่า คนเอาจริงๆก็เหมือนคนแปลกหน้าทั้งคู่เนาะ
อืม
ใช
อย่างเขาตรงสเปค่เราไหม
ก็ผิวคล้ำนะ ใช่
ดูเลี่ยนๆนะ
ผิวคล้ำค่ะ ใช่ ก็มีนัดกันแล้วว่าอาจจะแบบไปกินซีฟู้ดต่อ
โอ้ยดีใจด้วยนะ
ค่ะ แป๊บหนึ่งยังไม่ได้เป็นอะไรเลยพี่แจ๊ค
มีการทัก เออมีการคุยกันทางข้อความ
แลกไลน์กันหรือยังแลกไลน์กันยัง
เออ
แลกไลน์แล้วค่ะ
ได้ทัก say hello ไปหรือยัง
ค่ะเขา say hello มาแล้วค่ะ
เออ
เขาทักเราหรือเราทักเขาใครเริ่มก่อน
เขามั้งคะ
อุ้ย
จำไม่ได้อ่ะ
Morning ฝันดี
อะไรเงี้ยไม่มีอาการแปลก
มี
เออ ทุกวันเลยไหม
เอาจริงๆป้ามันเป็นข่าวจนกดดันไปหมดแล้วเนี่ย ฉันเพิ่งไปกินข้าวกับเขาครั้งแรกแล้วฉันก็เพิ่งเจอหน้าเขาวันนั้นเลย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแบบเป็นยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่ะแล้ววันนั้นแม่
ก็เกรงใจ
บีพูดอะไรแนะนำกันยังไงวันนั้น
แม่บีเขาก็แค่บอกว่าพี่คนนี้นะชื่อพี่ตั้มเป็นเจ้าของร้านนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็อ๋อค่ะสวัสดีค่ะอะไรอย่างงี้ แต่ว่าก็ไม่ได้นั่งข้างกันก็แบบเราก็นั่งกับแก๊งพี่ที่แบบเราสนิทอะไรอย่างเงี้ย
บอกเลยเข้าไปเสร็จแล้วเขาจะยังไงบ้าง
บอกเราบอกว่าเราชอบผิวคล้ำดำแดดพันธุ์ไทยดีเยี่ยมไงนึกออกไหมแล้วแม่บีก็บอกว่าเนี่ยมีคนนี้แบบว่าเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารเดี๋ยวเราลองไปกินไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่านี่ก็รู้สึกว่า ถ้าเจอตัวจริงเราก็จะรู้ว่านิสัยใจคอเป็นยังไงเข้ากันได้ไหมหรือว่ายังไงแต่ว่าคือเราก็บอก แม่ไปแล้วว่า ถ้าสมมติว่าคุยแล้วแบบเป็นพี่เป็นน้องคืออย่าเพิ่งเร่งเราว่าจะต้องเป็นแฟนกันหรือว่าจะต้องคุยกันเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครหรือว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเราบ้าเบอร์ไหนนึกออกไหม ก็คุยเป็นเป้าหมายว่าพี่น้องไปก่อน ใช่มันจะได้แบบไม่กดดันมากแต่พอเป็นข่าวก็กดดันก่อนวันที่จะไปกินข้าวประมาณวันหนึ่งมั้งก็เลยเขียนหาแม่บีประมาณว่า
ตอน
ขอดูรูปหน่อยได้ไหมเล่าอะไรอย่างเงี้ย
แม่บีบอกว่า
ไม่ใช่ว่าฉันเดินเข้าไปแล้วฉันก็ไม่รู้ว่าใครหรือเขาต้องการจะแนะนำใครแบบ เจ้าของร้านอาหารหรือเชฟนึกออกไหม หรือใครหรือเด็กเสิร์ฟหรอเพราะว่าเราเปิดประตูเข้าไปเราเจอฝรั่งเลยคนแรก ข้ามปีก็ยังเป็นปอนบอยู่
ยังเป็นข่าวกันอยู่
อ๋อ ใช่ก็เป็นเพื่อนกันไง แต่กับปอก็ยังเป็นเพื่อนสนิทกันที่สุด
อย่างที่เราบอกว่าความสัมพันธ์มันเดี๋ยวถอยหน้าเดี๋ยวเดินหลังเดี๋ยวอะไร
เป็น step ลีลาจังหวะลีลา
จังหวะลีลาศไงความสัมพันธ์จังหวะลีลาศถ้าอย่างพี่ตั้มอย่างเงี้ยเราก็ไม่กล้าเล่นเพราะเราก็ยังไม่รู้ว่ายังไงเห็นไหมล่ะนิ่งเป็นพิเศษเลยเนี่ย
ยังไม่ได้เผยตัวตนให้เขาเห็น
ใช่เราก็ไม่รู้เขาจะรับเราได้หรือเปล่าเอาดีๆ
ตอนนี้1 2 3เป็นคำสามปอ
ไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนเสียใจ
อ่าสองเท่ากันอยู่ตอนนี้
ไม่ได้เราแบบคนละ category พี่เกน่าจะเป็นพี่ชายอันเป็นที่รักยิ่งปอก็จะเป็นเพื่อนสนิท
ส่วนพี่ตั้ม
พี่ตั้มเนี่ยเป็น พี่ที่เพิ่งรู้จักกัน